楽しもうじゃないか。
สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปในส่วนของ สมรภูมิแห่งเวลาบารูก้านะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาทีมที่ผมได้ใช้นะครับ และไอเทมที่สวมใส่ เดี๋ยวเรามาแนะนำกันทีละอย่างเลยครับผม เริ่มจากส่วนของ เอม่านะครับ อาวุธผมใช้เป็นของซอจิอูเพื่อมาเร่ง damage เนาะ อาวุธของซอจิอูมันเพิ่มเลือดใช่ไหมทำให้เอม่าตีแรงมากขึ้นนะครับ อ่ะ เซตที่ใส่ผมใช้เป็นสี่เบรกนะครับ แต่ สองเบรกสองเลือด ก็ได้นะครับ จะทำให้เอม่าตีแรงมากขึ้นเพราะได้เลือดมากขึ้นครับ แต่ที่ผมใช้อันนี้เพราะว่าส่วนหัวมันเป็นพลังชีวิตครับ แต่ชิ้นอื่นอ่ะ อ่า ผมหาที่เป็น ตีบวกแล้วเป็นติดพลังชีวิตไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ย อ่า มัน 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 มันไม่ได้อะผมก็เลยแบบ อ่ะ โอเค ใช้เป็นเซตเบรกแล้วกันเนาะ ส่วน ประดับนะครับ แนะนำเป็นเซตนี้เลยนะครับสร้อยคอของเบเฮมอสเซตของเบเฮมอสนะครับ เซตนี้ก็จะทำให้ มอนที่เลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะโดนตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ damage เราจะเพิ่มขึ้นนะครับผม เพราะว่าในสมรภูมิแห่งเวลาน่ะ มอนมันค่อนข้างบางอยู่แล้ว ดังนั้น เราจะทำ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ง่ายๆแน่นอนครับ ของมินบยองกู ผมใช้เป็นเซตของ อ่าอะไรนะถุงมือหรือว่าเป็นเซตของเผ่าปีศาจชั้นสูงครับ เซตนี้จะช่วยเรื่อง boost เกจ ultimate ให้เพื่อนร่วมทีมก็คือชเวนะครับ แล้วก็ทำให้ของเกจ ultimate ของมินบยองกูเนี่ย เพิ่มขึ้นตอนเข้า wave ก็คือเริ่มเกมมาเพิ่มเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปริมาณได้เกจ ultimate เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเล่นก็คือทำให้มินบยองกูเนี่ยสามารถกด ultimate ได้ รวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถสลับเป็นชเวแล้วก็เอามาทำ damage ได้เลยนะครับ ส่วนเครื่องประดับของมินบยองกูผมจะใช้เป็นเซตนี้นะครับ เวลาเราเอามินบยองกูออกมากด ultimate เสร็จปุ๊บ กดชเวออกมามินบยองกู tag out ออกไปนะครับ สลับออกไปชเวเข้ามาชเวก็จะได้พลังโจมตีที่จากเซตประดับเซตนี้ให้กับชเวนะครับทำให้ชเวมีพลังโจมตีที่แบบ เยอะมากๆเลยนะครับผม แล้วเราก็ ยัด skill ชเวให้ตายในส่วนของชเวเลย ส่วนวิธีใช้ก็คือ อ่า จะเป็น กดเอมม่า เอมม่าตอนแรกอ่ะพอเจอบาลูก้าใช่ไหมเราสลับเอาเอมม่าออกมาใช้มีบิยองกูนะครับ กด skill สองแล้วก็กด ultimate อ่าเสร็จแล้วเรามาดูว่าอ่าบาลูก้ามันยังอยู่ที่เดิมหรือมันพุ่งไปที่อื่นไหม ถ้ามันพุ่งไปที่อื่นเราก็วิ่งตามนะครับ รีไปเรื่อยจนกว่าบาลูก้า จะ ตายภายใน combo ของชเวนะครับ ก็คือหลังจากที่ อ่ามินบยองกู tag out ออกไปชเวกด skill หนึ่ง สอง ultimate หนึ่ง สอง ถ้า อ่าเอมม่าสามารถ คิว ที ได้เข้ามาเราระหว่างที่ชเวกด skill ที่สองอ่ะ เรากด คิว ที เอมม่าแทรกเข้ามาได้เลยครับก็คือ ในระหว่างที่ skill ของชเวทำงานอ่ะเอมม่าจะทำ damage ต่อเนื่องเลยโดยที่ระยะเวลาเราจะไม่สูญเปล่านะครับเดี๋ยวไปดู gameplay กันดีกว่าครับว่า ผมเล่นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวผมมีแนะนำเล็กๆน้อยๆในคลิปด้วยนะครับว่าอ่ะเราควรวิ่งมาจุดนี้แล้วค่อยกด skill หลังจากนั้น เราก็ตีไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันนะกดเงาจังหวะไหนอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับผม
私のこと見えてなかっ
จะวิ่งมาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกด skill นะครับ
たの？
หลังจากนั้นเราก็รอให้มอนรอให้มอนเข้ามาอยู่ในพื้นไฟนะอย่างเงี้ย
熱いでしょ？
อ่ามันก็จะโดนไฟเผาตามพื้นนะครับแบบนี้ตายแล้วเราก็เข้า phase บอสได้เลยนะครับตีไปตามปกตินะกดเงาในช่วง phase ของ mini boss ตัวนี้นะครับอ่าอันนี้ก็เสร็จไปละ mini boss เนาะเร็วทันใจ มาถึง phase ของบอสนะครับเปิดมา
楽しもうじゃないか。
ปุ๊บ แดชเข้าไปสลับ เยียฟู บาลูก้าพุ่งมาปุ๊บกด skill นี้แล้วก็กด ultimate นะครับ สลับ กด skill ไปทุกอย่างเท่าที่มีเลยนะครับอย่าลืมหลบด้วยนะโอเคกด ultimate
爆風にご注意ください。
reset skill กด skill ต่อ กด skill สลับเอม่ามาตีเรียบร้อยจบครับผม
私が負けるわけないじゃん。
ถ้าชเวใครแรงกว่านี้อ่ะก็สามารถ combo เดียวก็ปิดได้เลยนะครับก็จะไวกว่านี้เนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการตีและตัวที่ใช้แล้วก็ item ที่ใส่นะครับทุกอย่างส่งผลหมดเลยยิ่งบวกเยอะยิ่งทำให้ปริมาณ damage เพิ่มก็ยิ่งมากขึ้นและระยะเวลาที่ใช้ก็ยิ่งน้อยลงครับในคลิปผมอาจจะทำเวลาได้ มากกว่าตรงนี้แต่นี่คือระยะเวลาที่ผมทำได้ดีที่สุดณตอนนี้นะครับเดี๋ยว เมื่อเวลาผ่านไปผมทำอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาเวลาผมอาจจะน้อยกว่านี้ลงก็ได้นะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีสำหรับการทำแต้มทำเวลาของ สมรภูมิแห่งเวลาบารุก้า นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไปแล้วจ้า